กะลีพิซณุโลกกะลีพิซณุโลก,กซักไนดะ้เสียตตเก้าวอะไรสิมาได้ไเออตัวนี้แหละสิมาแขนกุลแขนขาดเดี๋ยวถ้ามีอีกวันหน้าปลาสุนัยมาวิมารสังสถานการณ์แม่งในประเทศไทยไปหาเอายางตีนรถมะเผาน้ำถนนเลยเอาถนนหลักตะกอนหน้ากนะ็บ่ายรถเที่ยวเซ่อเนี่ยแม่ร่างเงาเราบ้าพวกกูเอ๊ะน้ำปลาสุน,นัยหลายคนอยนู่นี่ไปหลายจังหวัดแล้ว แล้วเรามันเน่ยนะะายไปบ่มีเสียชีวิตกระจายไปกระายไปบ่มีห่อขึ้นก็บระกาศแบางแผนไปจากมูเราอยู่สหรันอเลกากระจายไปบงมากสักกเบแกอยู่อเซยอยู่ซยเรื่องนี้ยแล้วเรามันเนี่ยกะายประเทศไทยสามหกสิบล้านคนนี่นะแสียนกว่าเสียงกว่าเราเลือกตั้งสสเทราจุดอยู่ด่านท่านี่เน้ะได้หลายกมูนแอ้ยอ่ด่านท่านี่สามอำเภอ นองหานทุงน่งฝนบรนดุงบรรดุงสามเออบรรดุงสามสามอำเภอเนะเออหลายก็มูเหลยาครับอ่ะอดิศักท่านี้เนี่ยนะมูมัว่ลลงอยู่เสียเนี่ยเอออย่าปากย่ปากนีาวนี้จะแจ้ไปหลายๆกัน